กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวเคารพค่ะ กราบครูทุกท่านค่ะเจริญธรรมสำนึกดีจิตอาสาทุกท่านค่ะ อนงค์ ท่าข้าม จะมาขอส่งการบ้านค่ะ เป็นนักศึกษาวิชาราม7 ปี และ 6 เดือนแล้วค่ะ จะมาขอส่งการบ้านค่ะ คือเมื่อเวลา เมื่อวันที่15 ถึง 17ได้ไปบำเพ็ญ ที่ภูผาฟ้าน้ำค่ะ ได้ไปช่วยอาจารย์ ขุดแปลงนาแล้วก็ช่วย จิตอาสาปักกิ้งและ หลายๆคนนะคะ ได้ไปดำนาช่วยค่ะ รู้สึกว่า ความดีใจมากที่ได้ขึ้นไปบนภูผา แล้วก็ได้ไปบำเพ็ญ ได้บำเพ็ญหลายๆอย่างค่ะได้ดำนาแล้วก็ ไป ขุดนาด้วยแล้วก็ เห็นต้นอะไรนะ มะแหะอยู่ที่หน้า อาคารภูผาแล้วก็ขอเก็บมาเอามาแบ่งปันที่บ้าน แบ่งปันให้เขาโดยใจบริสุทธิ์เขาเห็นแล้วเขาก็ดีใจที่เราเอา เมล็ดพันธุ์มาแบบแบ่งปันนะคะ ดีใจมากที่ได้ไปบำเพ็ญกับอาจารย์แต่มีเรื่องจะเล่าว่า ไม่เคยไปดำนา ในชีวิตนี้ยังไม่เคยดำนา <laughs> พอได้ไปดำนาปรากฏว่าปลูกข้าวไปแล้วข้าวมันก็ลอยตามหลังค่ะ ก็บอกใครว่ายังไม่เคยดำนาแล้วคนที่ไปด้วยเขาก็บอกว่าทำไปเถอะ แต่หนูก็ทำเสร็จแล้ว ปรากฏว่าข้าวมันลอยตามหลังแล้วเราก็หัวเราะว่าเราไม่เคยทำ เขาคนที่เขาทำเป็นเขาก็ช่วยทำให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ไปช่วย ถางหญ้า แต่ตัวเองไม่รู้เป็นอะไรค่ะตากแดดแล้วมีน้ำมูกอะไรไหลออกมา น่าจะเป็น ภูมิแพ้เมื่อก่อนเคยเป็นภูมิแพ้แล้วมันหายไปพอไปตากแดดแล้วมัน น้ำมูกอะไรมันก็ไหลค่ะ แล้วก็ได้ไปนอนที่บนภูผาสองคืน แล้วก็ได้ลงมาค่ะ ก็มีความภูมิใจมากถ้ามีโอกาสจะขอขึ้นไปบำเพ็ญกับท่านอาจารย์ค่ะ ขอมาส่งการบ้านแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะได้มีประสบการณ์ใหม่นะคะ ได้ไปดำนาครั้งแรก
ครั้งแรกข้าวมันลอย
ในชีวิตเลยนะคะ
แต่ข้าวต้นข้าวลอยตามเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้เห็นความยากลำบากของการทำนานะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็มีความ
ออนไม่ค่ะ
ที่ได้ไปบำเพ็ญค่ะ
ค่ะออนเพิ่มอะไรไหมคะ
ออนก็อนุโมทนาด้วยนะคะที่ได้ไปบำเพ็ญถึงที่ภูผานะคะออนเองนะคะสมมติว่าไปดำตอนนี้ออนก็ไม่รู้ว่าออนดำแล้วมันจะลอยตามหลัง
ดูค่ะ
<laughs> ออนมาหรือเปล่าเหมือนกันเพราะออนก็ไม่ได้ทำนานมากเลยนะคะเรื่องดำนาเนี่ย โอ้น่าจะ30-40 ปีมาแล้ว <laughs> นานมากอะ เคยทำตอนเด็กๆเคยไปตกถอนกล้าเนาะไปถอนกล้าแล้วก็ดำนานี่เคยนะตอนเด็กแต่ว่าตอน
ก็ดีใจที่ได้ไปบำเพ็ญได้ทำ แบบว่ายังไม่เคยทำแต่ได้ไปทำแล้วค่ะ ถ้าต่อไปถ้ามีโอกาส ก็จะไปฝึกอีกค่ะ
ค่ะไปบ่อยๆเดี๋ยวก็จะเก่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ
ดูค่ะ